Your smile lit up like a sunrise glow.
เดี๋ยวเราไปจ่ายบัตรกันนะครับ
บัตรประชาชนด้วยครับ
สวัสดีครับผม ค่ะ
อันนี้มากี่ท่านครับ
คนเดียวค่ะ
หนึ่งคืนนะครับ
ล่าลายเซ็นด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้าอะไรเป็นเดี๋ยวต้องไปในสำนักงาน
โอเค ได้ค่ะมาแล้วค่าบัตร
เดี๋ยวผมจะ
ตั๋วค่าเข้าครับเอาไว้ตรงนี้ ใครมีสมุดล่าลายเซ็นก็มาเซ็นกันเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีสามลายมีแมวดาว มีหอยทากแล้วก็มีงัวแดง แต่วันนี้งัวแดงไม่อยู่นะครับงัวแดงไปติดภารกิจประชุมจะเลี้ยวไปเลย วันนี้สงสัยจะเหมาลานแน่เลย เหมาลานกันอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็เหมาลาน นี่แหละลานกลางเต็นท์ของเรา ไม่มีใครเลย กลางวันเราไปน้ำตก ที่นี่มันมีลิงนะครับ ถ้าเราไม่อยู่เต็นท์นี่เราต้องเก็บเต็นท์เก็บของดีๆนะ ไม่งั้นนี่ บอกเลยว่ากระจกตอนนี้เราก็ถึงลานจอดรถกันแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราก็นอนกันที่ลานกลางเต็นท์นะ เมื่อคืนฝนตก ดีที่ตกไม่นานแต่ว่าตกแรง น้ำท่วมเต็นท์กะว่าถ้าแรงกว่านั้นอีกนิด คงได้นอนในรถนะครับ ตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีนะนี่ขนาดเรานอนที่นี่นะ เรายังช้ากว่าคนอื่นเขา ตอนนี้รถอยู่ที่นี่ประมาณสักเกือบยี่สิบคันแล้ว ไปไปมาๆเราสายกว่าคนอื่นเขาเลย ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูชันตะเถรชั้นสี่ ก็เดินลุยไปเรื่อยๆแล้วก็ดูน้ำตกกับเส้นทาง ชาร์จแบตปั๊บลุย อันนี้ ตัวอะไรวะตัวใหญ่มาก โอ้โหดูหน้าตาสิ หยิ่งซะด้วยนะ นี่ครับ เอา แล้วโอ้โหอ้าวงึกงึกไปแล้วครับน้องไปแล้ว นี่คือ สภาพของคนเคยมานะครับ <laughs> เหนื่อย ไปลุยต่อ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากรู้ว่าเส้นไหน เดินยากง่ายกว่ากัน ก็ดูสภาพเอานะครับ ระหว่างเส้น ลัดเลาะลุยน้ำตกด้านล่าง ขึ้นมากับเส้น ทางเดิน ที่เป็นพื้นแบบนี้ ตัดสินใจเอานะครับ แต่ความสนุก ความสนุกของเส้นทางผมว่ายกให้ เส้น เดินลุยน้ำขึ้นมาสนุกกว่า สนุกกว่าเส้นนี้เยอะเส้นนี้พื้นๆ สวัสดีครับผมไปถึงชั้นไหนมาครับพี่
ครับผม ก็เห็นมันสุดแค่นี้ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
มันไปได้มันไปต่อได้อีกพี่
ตรงไหนฮะ
มันไปถึงชั้นสี่ได้เลยครับพี่
อ้าว
ตรงนี้ยังไม่ถึงชั้นสามเลยมั้งนี่ชั้นสองอยู่มั้ง พี่จะไปต่อ
มันไปตรงไหนอ่ะ
เนี่ย นี่แหละลัดน้ำตกไปนี่แหละ
อ๋อเดินลัดน้ำตกไปฮะ
ครับมันน่าจะสุดมันน่าจะสุดตรงเนี้ยแล้วก็ทีนี้ก็เลาะน้ำขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ครับไปถึงชั้นสามชั้นสามเสร็จปุ๊บ มันจะมีทางซ้ายมือ
ครับ
ที่เหมือนขึ้นเนินเขาแล้วก็ขึ้นไปได้
อ๋อ
ไปชั้นสี่สวยมากนะ ไปไหม
ไป
ไปอ้าวเอาแล้ว
ผมไม่ว่ามันสุดแค่นี้ไงผมก็ไม่เคยมา
เอาแล้วได้เพื่อนแล้วครับ <laughs> ได้เพื่อนไปชั้นสี่ด้วยกันแล้ว
ผมก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะ
ครับ
ทำไมสุด
มาถึงมาถึงนานหรือยังครับพี่
แล้วพักหนึ่งฮะ
จ๋าอันนี้พี่ชื่อ
เออชื่อวีครับ
พี่วีโอเคยินดีที่ได้รู้จักครับพี่
ครับผม ยินดีที่รู้จักเช่นกันครับ
ไป เดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่เออผมชื่ออาร์ตครับ
อาร์ตนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ครับ
แล้วพี่อาร์ตมาบ่อยคือ
มาบ่อยอยู่ครับพี่
อ๋อครับ
ครับ ผมมาค้างตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ๋อเหรอครับด้านหน้านั่นเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับค้างลานกางเต็นท์เมื่อคืน
ผมชั้นกันนะ อ๋อ
ครับแต่เมื่อวานอยู่แค่ข้างล่างครับไม่ได้ขึ้นมาข้างบน
ครับ
ครับ
อ๋อ
จากนี้ไปก็
ครับ
จะลำบากนิดนึงครับพี่ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ก็สบายไม่สนุก
มาจากไหนพี่
อยู่ประกายครับ
อ๋อสมุทรปราการก็ไม่ใกล้ไม่ไกล
อ่า
ไม่ต้องรีบกลับ
ไม่ต้องรีบฮะไม่ไปเช้าเย็นกลับ
<laughs> อ๋อเหรอครับ
ไม่รีบ
ครับ
ตอนแรกไปตอนเขา
อ๋อทองผาภูมิ
ก็ใกล้ ก็เลยมีของนี้แต่ก็นั่งทำเลย
ครับ พี่ตัดสินใจถูกแล้วพี่ที่มาที่นี่เพราะน้อยคนมากจะขึ้นไปไม่ถึงชั้นสี่ ใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะสุดกันที่ชั้นสาม
โอเค
อันนี้น้องสองคน
อันนี้คือชั้นอะไรฮะเนี่ย
ลงเล่นน้ำแล้วฮะ
อันนี้คือชั้นอะไรครับ
น่าน่าจะอยู่บริเวณยังจะชั้นสองอยู่มั้งพี่
สองใช่ไหม
จ้ะ เอาแล้วเหรอ ลงแล้วเหรอ
ลงเลย
โอ้โห
ลงเลย
รีบเหรอ เลยลุยต่อไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเจอกันข้างหน้า
ว่า ครับผม
ไปชั้นสี่ด้วยกัน
ได้
โอเคครับ
พี่ก็บอกไปชั้นสี่เลยเดินกลับมาเนี่ย พี่อาร์ตที่ทำเพจได้เหรอครับ
ไม่หรอกครับพี่ผมถ่าย ไว้ดูเล่นเฉยๆครับ
อ๋อ
ไม่มีเพจครับพี่ มาบ่อยแต่บางทีผมก็งงๆนะพี่นะ
เอาเหรอไม่เป็นไร
ครับ
ค่อยๆไป
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเอ้ยอันไหนบอกว่ามาบ่อยทำไมแลดู
ค่อยๆไป
<laughs> ผมก็งงๆไปเรื่อยๆพี่ โชคดีมากนะเราเจอพี่วี พี่วีมาจากสมุทรปราการนะครับ ไปต่อกันเลย ป้ายป้ายบางชั้นมันก็หายไปครับพี่
ใช่ครับ
ก็ เดี๋ยวคงรอ อีกสักพักแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้ เจริญขึ้นเยอะ
อ๋อใช่
ถนนเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะพี่
เมื่อก่อนผมมาเขาบอกน้ำแห้งผมก็เลยไม่ได้เข้ามา
อ่าครับถ้าถ้าหน้าถ้าหน้าแล้งน้ำมันจะแห้งครับพี่
โอ้
จ้ะ
ตอนนั้นหลายปีแล้วมั้ง
ครับ
ผมมาก็แบบรู้สึกว่ามันยังไม่ได้พัฒนา
ใช่ใช่ ตอนนี้ไปไกลแล้วพี่
ครับ
ไกลกว่าเมื่อก่อนเยอะ
จริงๆผมมาต้องการแค่มาเดินนี่
โอ้เออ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 
ดูแต่เดินห้าง
ครับ ระวังลื่นอย่างเดียวอ่ะพี่ พี่วีติดน้ำมาไหมเปล่า
ไม่ฮะไม่
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่ผมมีน้ำมาอยู่นะ
ผมไม่เป็นไร
กินด้วยกันได้พี่
ครับผม
ถ้าหิวบอกผมนะพี่ นี่ก็ถึงชั้นสามกันแล้วนะครับ พี่บีเคยมาถึงชั้นสามไหมพี่
มาครั้งแรกครับ
อ๋อมาครั้งแรก
ไม่เคยมาเลยนี่คือครั้งแรกครับ
เออเนาะ ครับ ชั้นสามชั้นสาม
มาแล้วไม่ผิดหวังได้เดินสะใจ
<laughs> สำหรับคนชอบลุยชอบเดินนะ
ใช่ครับ
ครับ ที่นี่เลย เพราะว่า มันไม่ใช่ทางที่เขาเกี่ยวไว้นะพี่นะ
ใช่ครับ
มันเป็นทางธรรมชาติ หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลและเวลานะครับเส้นทาง
นี่อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่
เพราะว่าเราเคยเดินตรงนี้อาจจะไม่ได้แล้ว
อ่า Sure. ถึงชั้นสามแล้ว อันนี้ก็คือน้ำตก ชันตาเถรชั้นสามนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ กับการเดินตามเทรล ชันตาเถรชั้นสาม
Every moment with you feels like a lifetime. In your arms I'm home, in your eyes I shine. Through the storms, through the rain, we'll be fine. Every moment with you Forever.
ระหว่างถ่ายรูปอยู่เราก็ได้สมาชิกมาเพิ่มนะครับ อันนี้พี่อัมนะครับพี่อัม ครับพี่อัมก็ยังไม่เคยขึ้นไปชั้นสี่นะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันวันนี้ ไป เดี๋ยวเรานู่นแหละครับพี่ อ้อมทางสายยางนู่นแหละขึ้นไปฝั่งนู้นนะพี่ ที่เขาเขียนป้ายไว้นั่นแหละ ลื่น พื้นมันนิ่ม มันนิ่มเพราะว่ามัน ฝนมันตก หินที่มันปักดินอยู่ พอดินมันนิ่มแล้วมันทำให้หินเคลื่อนตัวได้ เดินลำบาก อย่าคิดแม้แต่จะลงนะ ครับ เดี๋ยวมุมนี้เดี๋ยวมุมนี้ขึ้นทีละคนนะพี่นะเพราะว่ามันจะผ่านเส้นนี้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะล้มไม่เดี๋ยวไปคว้าอันนี้แล้วเดี๋ยวมันจะผลักมันจะผลักคนข้างหน้า ค่อยๆขึ้นทีละคนแล้วกันนะพี่ อะไรที่บอกได้เราก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆสมาชิก เพราะว่ามุมนี้อันตรายมาก ดู อย่าคิดที่จะลงไปนะครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าจะโดดเดี๋ยวไปโดดมุมอื่นครับ เชิญครับพี่ ค่อยๆมาพี่ อันนี้ระหว่างชั้นสามนะครับ ชั้นสามจะขึ้นชั้นสี่ ดู ทั้งนั้นน่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้พี่อัมครับ <laughs> พี่อัมมาแล้วพี่อัม พี่อัมผ่านไปแล้ว พี่อัมผ่านไปแล้ว เดี๋ยวดูพี่วีเดี๋ยวดูพี่วี พี่วีมาแล้วโอ้โหพี่วีชิวเออขนาดกางเกงยีนนั่นน่ะ เออ ยังชิวเลยอ่ะ พี่วีวิ่งเทรลอยู่แล้วเปล่าเนี่ย เอ้าเหรอ เออแต่ดู กระฉับกระเฉงดัง เฮ้ ขนาดเราวิ่งบ้างเนี่ยเรายังสู้พี่เขาไม่ได้เลย ไปต่อกันเลย เฮ้ย อันไหนย่อได้ก็ต้องย่อนะครับ โอ้ อันนี้ถือว่าน้ำยังไม่เยอะนะเนี่ยพี่ ถ้าน้ำเยอะเดินยากกว่านี้เยอะ เจอยายแมงมุมดักซะแล้ว กรกฎาสิงหาเหรอมั้ง หลังจากนี้ก็เลิกไม่ได้แล้ว ลุย ผมชอบที่นี่เพราะที่นี่ไม่เดินง่ายนะ ที่นี่เดินยาก การจะไปน้ำตกชั้นสุดท้ายนี่ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ สภาพของการเดินก็ จะแตกต่างกันไป โอ้จำมุมนี้ได้ไหมครับ มุมนี้จากคลิปที่แล้วที่เราเคยมาเจอ เจอน้องผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราข้ามยากมากมุมนี้ เจ้าหน้าที่ต้องเอาไม้มาตี เอาไม้ไผ่มาตีทำเป็นทางเดินให้ ใช่มุมไหนวะ ตรงนี้ดีกว่า เอาเสียงกลุ่มความเหนื่อย แล้วเราก็เห็นชั้นสี่แล้วครับอยู่ข้างบนนู่นไง โชคดีของวันนี้คืออากาศมันไม่แรงมากนะพี่นะ มันครึ้มๆใช่อากาศดีเลย
นี่อากาศดีเลย
โอ้ลึก เหมือนกันครับเนี่ย โอ้ลึก
ลึกใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นลึกหน่อย กลัวกลัวมันถึงเป้
อ๋อ
ครับ ตรงนี้ลื่นหน่อยนะพี่
ครับ
ครับ อ้อมต้นไม้มันก็ไปได้อยู่
อืม
ครับแต่ว่าตรงนี้ผมว่าน่าจะง่ายกว่า
มาทางนี้ไม่ต้องแล้ว ลุยเลย
โอ้ มาแล้ว กับชั้นสี่ของเรา
ใจก็ ออกไปเนี่ย
ข้างบนนี้เป็นจากุซซี่เลยนะพี่
จริงอ่ะ
เป็นอ่างเลยครับ
มามาทุกปีเลยฮะ
อ๋อผมเพิ่งเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับเริ่มมาจริงจังคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ น่าจะพีคสุดเลยสำหรับที่นี่ เพราะว่าปีที่แล้วน้ำเยอะโห ปีที่แล้วน้ำเยอะฝนมันขาดช่วงไปนานแล้วด้วยเหรอพี่ ลื่นนะครับเนี่ย ลื่นเลยแหละ
จะลื่นหน่อยนะ
ลื่นครับพี่ลื่น
มันจะลื่นนะ
ครับ
ต้องสองมือนะ
ครับ ช้าๆพี่ ตรงนี้ลื่นเลยเหรอพี่เนี่ย
มีน้อยนะ
ดีดีนะพี่
ขึ้นหน้าไปมาเลย
โอ้โอนโอ้ย
ออมลงก็ได้พี่ตรงนี้โคน ถึงแล้วครับ กับชั้นสี่ชันตะเถน โอ้ปูปูครับปูปู ปู ชันตะเถนชั้นที่สี่ ถึงชันตะเถนชั้นที่สี่แล้ว ใช่ จะร้อนหน่อยนะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้พี่
Sin final será nuestra historia, reescribiré nuestros momentos. Algo que me ayude, algo que me salve de vivir sin ti otra vez. Y todo será perfecto, pues tú me vuelves a amar y sonreirás. Quiero vivirlo de nuevo, un amor sin lágrimas. Sin final será nuestra historia, reescribiré nuestros momentos. Algo que me ayude, algo que me salve de vivir sin ti otra vez. Y todo será perfecto, pues tú me vuelves a amar y sonreirás.
ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ก็มีไว้ให้เราเสพ ได้ทุกตลอดเวลา เรามาท่องเที่ยวกันแล้วมาเที่ยวกันแล้ว ขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆ ก็ฝากเพื่อนๆเก็บลงไปที่ข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามของธรรมชาติ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ